มาแล้วค่ะกับเบื้องหลังซีนความฟิน ฉากที่บัวและ Pon ต้องลงอ่างด้วยกัน งานนี้มีคนเขินด้วยล่ะค่ะ
ใช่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 ต้องจับ
จับขึ้นไม้สูงก่อนแล้วกันนะเออให้เห็น
จับ เอออาจับสมมติไปปึ้งปึ๊บ
แล้วก็ลูดลูดลงไปที่น่องนะ
ปึ๊บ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 
ลูดลงไปที่น่อง
เริ่มเริ่มรู้สึก
จะได้เห็นเลย
ปึ๊บ จากนี้พอพอลงไปลงพอพอพอลงพอลงไปรู้สึกว่ามันเหมือนมันโดนแล้วอ่ะปึ้งปึ๊บผมไม่ไหวแล้วอ่ะ มันต้องมันต้องเต้นเยอะนะมันต้องแบบผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วไป
แล้วจะทำให้เห็นหัวใจเต้นแรง
ไปเข้าเข้าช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 ้าปึ๊บพูด
เวลาคุณโดนอะไรอย่างเงี้ยผมคนบ้าจี้อ่ะลงน้ำเนี่ยช่วยได้เลย
ใจไม่แรงเหมือนกัน
ทำไมหน้าใหญ่ขนาดนี้
ขนลุกอ่ะ
พูดได้ไหมอ่ะ